เวลามีความทุกข์อย่าวิ่งหากาม ถ้าโยมใช้วิธีแบบนี้นะ ชีวิตจะไม่มีวันมีความสุข เวลามีความทุกข์อย่าวิ่งหารูปเสียงกลิ่นรส มันจะล่อให้เกิดความสุขชั่วคราว หลังจากนั้นมันจะวิ่งตลบหลังกลับ กิเลสจะตลบหลังกลับ โยมจะไม่มีความสุขไว้แท้จริง จะหาความสุขไม่เจอเลย ถ้าวิ่งหากามตลอด ทุกครั้งที่มีความทุกข์ มีกายใจเป็นที่พึ่ง มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทุกข์มาแต่เหตุ เมื่อเปลี่ยนเหตุใหม่ อยู่กับกายใจให้ชำนาญ ฝึกคุ้นกับความสงบให้ชำนาญ ทุกข์จะค่อยหายไปเอง อย่าวิ่งผิดทาง ถ้าวิ่งผิดทางชีวิตจะไม่มีความสุขเลยนะ เพราะกามนั้นเป็นของร้อน มันทำให้มีความสุขนิดเดียว หลังจากนั้นมันตลบหลังกลับเลยนะ โห เผาใจทุกข์มากมายมหาศาลนั่นเอง แล้วก็เรื่องทำในรูปแบบสำคัญนะ ทำในรูปแบบ มีเวลาฝึกร่วมกันก็ได้ หรือว่าไม่มีเวลาห้ามทิ้งก่อนนอน 5 นาที 10 นาที ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี มันเป็นการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทั้งหมด และมันเป็นการกลับมาที่ความสงบ เหมือนได้กลับบ้านนะ เมื่อใจสงบมันก็เหมือนกลับบ้านนะ อยู่กับความร่มเย็นในจิตใจ ชีวิตมันก็ร่มเย็น มันจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางการเดินทั้งหมดนะ จากที่มันฟุ้งหนักๆ ทุกข์หนักๆ เครียดหนักๆ ก็กลับมาที่ความสงบนะ